สวัสดีครับ พบพ้อกับอนันต์ Channel เหมือนเดิมเหมือนเคยครับผม เพิ่มเติมคือ ไข่ต้มครับผม ไข่บ่แม่นไข่ธรรมดา ไข่ไก่แจ้ครับผม ราด ราดน้ำปลาแดกครับ เอาง่ายๆโลดเอาแบบบ้านๆเอาแบบโบราณโลด ไข่ ไข่ไก่แจ้ ราดน้ำปลาแดก เอาง่ายๆโลด แกล้มด้วยเนี่ยพริกขี้หนู กกอยู่หน้าบ้านดกดกเจ็บจั่งใดก็บ่เบิดเป็นจั่งซี้ หิวข้าวหิวข้าวพี่น้อง <laughs> น้อยน้อยหน่อย คำแรกแหกบานพี่น้องเอ้ย ท้องแตกดีกว่าของเสียคือเก่าพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อ เอาง่ายๆโลด อื้อหือ ไข่ต้มกินกับน้ำปลาแดกเด้อพี่น้องเด้อ เหยาะน้ำปลาแดกใส่ สมัยแต่กี้บ่มี น้ำปลาก็น้ำปลาแดกนี่ล่ะพี่น้อง ง่ายๆโลด เหยาะน้ำปลาแดกใส่แล้วก็ผงชูรสใส่หน่อยหนึ่งเด้อพระเยซู หิวข้าว อื้อหือ เป็นจั่งใดข้าวเดี๋ยวก่อน ข้าวก็ร้อนๆแล้วนะ ร้อน ข้าวเหนียวร้อนๆ ฝนตกเบิดมื้อ ไปไสก็บ่ได้ ว่าสิสั่ง ไลน์ แมน ก็ฝนตกเขาคือสิบ่มาส่งดอก มันสิบ่มีไรเดอร์หรอก แซ่บครับ นัวน้ำปลาแดกดีไหมพี่น้อง อืม สดๆเก็บมาจากต้น โอ้แซ่บครับนัวน้ำปลาแดก อืม เมนู ไข่ต้ม ราดน้ำปลาแดกเด้อพี่น้องเนาะ <coughs> หลายคนสิแต่น้ำปลาใส่เนาะ ก็สั่นจะซอส บางคนอาจสิบ่เคยกิน ลืมเอากระเทียมมาซ้ำ พี่น้องเอ้ย บ่รู้ลืมก็ลืมนะ กินกับบักพริกก็ได้หรอก โอ้กันนัว แซ่บคักนี่ พริกขี้หนู แซ่บอีหลีพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อ สูตรนี้ได้การสูตรนี้ สมัยตะกี้ไปเลี้ยงควายเลี้ยงงัวเนาะเป็นเด็กน้อยเนาะ วันเสาร์วันอาทิตย์ บ่ได้ไปโรงเรียน ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายห่อไข่ต้มไปนำ คนละสองหน่วยสามหน่วย ไปพ้อกันอยู่ตรงหน้าพุ่นล่ะ แต่ว่างัวไปไปมั่วไปไปพ้อกันอยู่พุ่นล่ะ ห้าหกคน ม่วนคักตะกี้ ก็เหยาะน้ำปลาแดกจั่งซี้ล่ะง่ายดี พอได้เวลากินข้าว ไปร่วมกัน ผู้นี้ห่อบองปลาแดกมา ลางคนห่อไข่มา บางคนก็ห่อไข่ทอดมาทอดไข่มา บางคนก็ไส้กรอก ไปร่วมกันอยู่พุ่น คันบ่พอก็ไปตำบักหุ่งอยู่พุ่นแหล้ว ใส่ ฝนตกรินอ่อยมาก็พากันไปหาอั่นไล่ตั๊กแตน คิดพ้อสมัยแต่กี้เนาะ ผู้ลางคนเตรียมไม้กุไม้ตบตั๊กแตนมานำ ข้อยบ่ไปแล้วข้อยเอาไม้เสียวนั่นแหล้ว ตัดมายาวๆก็ฟาดนั่นแหล้ว ฝนตกเอ็นรินอ่อยๆมัน มันบ่แคะเนาะตั๊กแตน ตัวอ่อนๆมันเราก็คุบเอาโลดบ่ต้องฟาดมัน หาลางเที่ยพากันเตรียมฮอด ไพ่ไปนำผมพากันไปตีดัมมี่อยู่เถียงนา ม่วนคักฟังป๊อกเด้ง พากันเล่นเขกเข่ากันจนว่าหัวเข่าโปจนย่างห่านพู้นแหล้ว ห่าลางเที่ย <coughs> เราปล่อยงัวปล่อยควายกินหญ้า พากันเล่นไพ่เพลิน งัวไปเข้าสวนเพิ่นมัน <laughs> เจ้าของร้องงัวเข้าสวนพากันแล่นแตกตื่นกันละบัดนี้ พ้อสวนญาติพี่น้องเราก็ อือ ไคแหน่แหละ เพิ่นบ่ว่าหยัง แต่เข้า เข้าสวนเพิ่นบ่แม่นญาติพี่น้องเราหยัง ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน ม่วนม่วนสมัยแต่กี้ อืม เออแซ่บคัก สากกินไข่ต้มนี่ ราดน้ำปลาแดก อืม เทิงกินเทิงเว้าเรื่องความหลัง พี่น้องฟังก็คิดฮอดบ้านล่ะเนาะ อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้า เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับผม สวัสดีครับ